หวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ หวัดดีครับ มือดำอีกแล้วพ้อกันมือไหนก็มีแต่มือดำเนาะมือนี่เนาะ โหดดี มือนี่สิมา ทดสอบให้เบิ่งครับ สะพานไฟ เนื่องจากน้ำหนักมันผิดเพี้ยนเนาะ สะพานไฟสองตัวนี่ชุบมาเหมือนกันครับ แต่น้ำหนักทางฝั่งนี่ รู้สึกว่าจะผิดเพี้ยน ผิดเพี้ยนบ่คุ้นมือน่ะนะน้ำหนักบ่คุ้นมือเฮาก็เลยสิมาทดสอบเบิ่ง ทดสอบขั้นแรกก็คือเจียบางๆอะเนาะเจียบางๆทั้งสองฝั่งครับ เจียบางๆสองฝั่งครับ บางๆ เจียเข้าไปอีกบางๆ เบิ่งครับ สีของเขาสิบ่ผิดเพี้ยนกันนะครับ นี่ สองตัวนี้สีสิบ่ผิดเพี้ยนกันครับเฮาลองเจียหนาเบิ่งครับทีนี้เจียหนาหนา นี่สิเริ่มเห็นสีขาวแล้วนะครับ สีขาวแวววาวเลยนะครับ ตัวนี้นะชุบมาหนาเติบครับล่องแผ่นนี่เจียหนาหนามั้งครับ นะครับ ของแท้สีเขาสีบ่มีผิดเพี้ยนครับ ตัวนี้คือ ชุบมาแต่เป็นทองแดงแท้นะครับสะพานไฟตัวนี้ชุบมาน้ำหนักเพี้ยนครับ เป็นการ ชุบมิเนียมมานะครับ เป็นสองสายเลือดในบ้านหลังเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นการซื้อการขายพี่น้องก็ สังเกตเบิ่งนะครับใช้วิธีการใช้ประสบการณ์ในการซื้อ วิธีการทดสอบที่พระรองกับกองขยะ แนะนำในเบื้องต้นครับ พี่น้องซื้อขายก็ เบิ่งแย่งกันดีๆนะครับระวังนะครับ ช่วงนี้ วิกฤตเศรษฐกิจแห่งบอดีอยู่ แห่งมาเจอของแบบนี้อีก สู้ๆเด้อครับ พี่น้องเด้อ ซื้อของระมัดระวังกันนะครับแน่เด้อครับ <laughs> happy happy เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านครับผมหวัดดีครับหวัดดีครับ